และบุหรี่อุปกรณ์ของเขาครับเป็นห่วงพลาสติกกลมๆมีความกว้างประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรเอาแล้วพร้อมแล้วครับเขาจะเริ่มจากท่าง่ายๆไปหาท่ายากครับท่าแรกของเขาครับโดยการยืนสองเท้าหน้าบนถังหมุนตัวไปรอบๆพร้อมกับการเล่นห่วงไปด้วยท่านผู้ชมลองให้คะแนนกันในใจนะครับว่าน้องมยุรีจะเล่นยิมนาสติกได้สวยงามและพลิ้วไหวกันขนาดไหนครับ จากนี้ครับจะขยับมาเป็นท่าที่สองครับขยับหาจังหวะกันซะก่อนครับได้จังหวะก็ขึ้นสี่เท้าบนถังครับอ่าหมุนตัวไปรอบๆพร้อมกับการเล่นห่วงไปด้วยห่วงนั้นจะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับต้องไม่ตกลงสู่พื้นไม่เช่นนั้นครับถือว่าผิดกติกาครับโดนตัดคะแนนกันไป และจากนี้ครับจะขยับมาเป็นท่าที่สามครับท่าที่ยากที่สุดในการแสดงชุดนี้ครับอาหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมครับโดยการยืนสองเท้าหลังบนถังแล้วก็ยกสองเท้าหน้าขึ้นสูงๆครับผู้ฝึกสอนใช้เวลาฝึกฝนการแสดงชุดนี้ได้สำเร็จ จากนี้ครับจะจบลงด้วยท่าสุดท้ายครับโดยการนั่งลงบนถังครับพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าเล่นห่วงไปเช่นเดียวกัน หลายหลายท่านอาจคิดว่ากีฬาประเภทนี้จะเล่นได้กันเฉพาะคนเท่านั้นแต่วันนี้ท่านต้องทึ่งและแปลกใจอย่างแน่นอนในเมื่อสัตว์สี่เท้าอย่างช้างก็สามารถเล่นยิมนาสติกได้สวยงามไม่แพ้คนเลยทีเดียวถ้าเขาเล่นได้ดีขนาดนี้ครับโอลิมปิกครั้งต่อไปคิดว่าจะส่งเขาไปชิงเหรียญทองอย่างแน่นอน และทางด้านนี้ครับกับช้างอุ้มคนครับ The Elephant Hold a Man พังดาวครับเป็นช้างเอเชียครับช้างไทยของเราช้างนะครับจัดได้ว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้งวงช้างนั้นสามารถรับน้ำหนักได้หลายสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวเอาละครับถึงด้านหน้าครับนั่งลงกันซะก่อนครับเรียกเสียงปรบมือครับโบกไม้โบกมือน่ารักกันทั้งช้างทั้งควานเลยทีเดียวการแสดงชุดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจอยากจะให้ช้างอุ้มถ่ายรูปหรือว่าเดินลอดท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็หลังจากจบการแสดงครับ you can find after the show และจากนี้ครับพบกับแฟชั่นช้างโชว์ครับ The Elephant Fashion Show มาแล้วสุดยอดนางแบบของเราครับน้องแตงโมและน้องแตงกวาวันนี้จะมาโชว์ความสามารถในการเดินแบบเดินแฟชั่นถึงด้านหน้านี่หมุนตัวโชว์สัดส่วนกันสักหนึ่งรอบอ่าหลายหลายท่านติดอกติดใจครับจับหางกระโดดเข้ามาด้านในกันซะก่อนครับแตงโมและแตงกวาครับสุดยอดนางแบบรุ่นจิ๋วของเราครับเตรียมความพร้อมกันซะก่อนครับพร้อมเรียบร้อยครับวิ่งไปด้านหน้าครับขึ้นถังซะหนึ่งเท้าหมุนโชว์สรีระความสวยงามความผิวไหวว่าสวยงามขนาดไหนน่ารักกันขนาดไหนครับเอาละครับยังไม่พอครับขอขึ้นสี่เท้าบนถังครับให้ชมกันจัดๆไปเลยว่าหุ่นยังเท่ยังเก๋กันขนาดไหนครับกับช้างวัยสี่ปีและก็สามปีต่อจากนี้ครับ action ถ่ายรูปเท่ๆสักหนึ่งท่าครับอ่ะยกสองเท้าหน้าครับ ยังไม่พอครับขอโชว์บั้นท้ายสวยๆให้ชมกันเอาครับพร้อมแล้ว ยกสองเท้าหลังครับบั้นท้ายช้างครับน่ารักทีเดียว และต่อจากนี้ครับขอนั่งเก้าอี้ตัวโปรดครับ action ถ่ายรูปเท่ๆสักหนึ่งท่าครับ นั่งลงพร้อมกันแล้วครับยกสองเท้าหน้าขึ้นครับ